ทุกคนผมไปเจอคาเฟ่ลับมาอีกแล้ว แล้วทุกคนลองดูดิบรรยากาศเหมือนอยู่เมืองเหนือเลยอะแต่ที่เนี่ยอยู่ใกล้แค่ฉะเชิงเทราเองนะ ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าฉะเชิงเทราจะมีคาเฟ่บรรยากาศแบบนี้อะคือร้านเนี้ยผมเคยไปรีวิวเมื่อ 5 ปีก่อน แต่ว่าตอนนั้นน่ะร้านเขาไม่ใช่เป็นร้านนี้นะครับ ตอนนั้นร้านเขาอยู่ริมถนนเป็นร้านเล็ก ๆ เอง แล้วพอดีเจ้าของร้านเขาจำเราได้ก็เลยได้คุยกัน คือตอนนี้เขาย้ายมาเปิดในบริเวณบ้านที่เขาเติบโตมาตั้งแต่เด็ก ๆ ก็เลยถามเขาว่าโหแบบนี้ก็ได้เห็นวิวแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วดิ น่าอิจฉา เพราะบรรยากาศคือดีมากวิวคือสวยมาก เขาบอกเมื่อก่อนนะตรงเนี้ยมันเป็นป่าทึบหมดเลย คือตั้งแต่เด็กๆอะไม่เคยเห็นวิวแบบนี้เลย ไม่เคยเห็นวิวริมน้ำเลย แล้วเมื่อ 2-3 ปีก่อนน่ะเขาไถพื้นที่ตรงนี้ เราได้เห็นวิวเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยต้องกลับมาทำตรงนี้แล้วล่ะ เพราะเขาก็รู้สึกว่าวิวมันสวยมาก เขาเองก็เพิ่งได้มาเห็นวิวตอนโตเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวอย่างเราได้มีคาเฟ่ที่บรรยากาศดีๆ แบบนี้อะแล้วที่นี่ก็คือร้านดิบดีคาเฟ่ตั้งอยู่ในอำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราทางไปวัดหนองเรือ คือใกล้กับวัดหนองเรือแค่ประมาณ 9 กิโลเอง แต่ที่ยังเหมือนเดิมเลยก็คือเขาเปิดเฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์นะครับทุกคน แต่ถ้าใครจะไปก็แนะนำว่าให้ทักไปถามทางเพจเขาก่อนนะครับ เพราะบางอาทิตย์เขาก็มีกิจกรรมไปออกอีเวนต์ตามสถานที่ต่างๆนะครับ แต่ผมอาจจะกลับไปอีกแน่นอนเพราะบรรยากาศแบบนี้คือถูกใจผมมากเลยอะแล้วถ้าอยากรู้ว่าร้านลับจริงไหมลับในที่นี้หมายถึงว่ามันลึกลับนะ ไม่ใช่เป็นความลับ ทุกคนลองไปดูแล้วจะรู้ว่าโอ้โหลับจริง จะลับไปไหนเนี่ยร้านเขาเปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นแล้วราคาอาหารเครื่องดื่มคือถูกมาก